คำเตือน วิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นการพนันหรือทำตาม การพนันเป็นสิ่งผิดกฎหมาย เด็กและเยาวชนอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ
โอเคนะคะ ก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะ
嘿嘿，一品哦。
วันนี้ก็อยู่กับไก่โอ๊กอีกเช่นเคยนะจ๊ะ มาวันนี้ไก่โอ๊กก็มาพร้อมกับเกมกระแสเกมยอดฮิตนะเพื่อนๆเกม
一般嘛，打么子来意思？
Mahjong Ways 2ของค่าย PG นะ เส้นทาง Mahjong Ways 2วันนี้พกทุนมา 200 บาท
等我諗下先。
เดี๋ยวจะมาปั่นเกม Mahjong Ways 2ให้ดูว่าปั่นยังไงให้แตกปั่นยังไงให้เข้าฟรีเกมนะ มาเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลย เดี๋ยวไก่โอ๊กจะเริ่มต้นที่ bet 10 บาทเลยนะเพื่อนๆวันนี้จะเล่นละเอ้ากด2ทีเข้าฟรีเกมหูก้าวขาไหนออกจากบ้านดวงดีจัดเลยนะ
爽手啲啦，蚊都瞓啦。
เดี๋ยวไปลุ้นกันเข้าฟรีเกมเร็วอย่างนี้จะแตกหรือเปล่า
全
โอ้โหสุดแถวสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะ ชมคลิปนี้แล้วถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับโอ๊คกันด้วยนะคะอุ้ยเลยโอ้เมื่อกี้เลยนะ scatter ยังไงยังไงมาหรือเปล่าอุ้ยเรียบร้อยเพื่อนๆฟรีในฟรีก็มานะ
东园一点红，
โอ้และยังไหลต่อ
五条。
บอกเลยได้หมุนฟรีมาเพิ่มอีก10หมุนนะ
椰汁儿。
ฟรีเกมเดียวจบเลยได้ไหม
东园一点红，
โอเค
娃娃。
ไหลยาวๆหน่อยไหลยาวๆหน่อย
五条。
โอ้ วายคู่มาอีกแล้วยังไงโอ้ไอ้5จุดแถวแรกไม่มีนะไม่เป็นไรฟรีเกมเราเหลือเฟือนะเพื่อนๆเอาไหลทิ้งไหลขว้าง
二条。
白板。
มาตอนนี้เหลือ10หมุน
三红，
โอ้วายคู่ออกอีกแล้ววายคู่ออกดีนะวันนี้นะ
东园一点红，东园一点红，五条。
8หมุนสุดท้ายถือว่าเหลือเยอะนะเพื่อนๆเหลือ8หมุนนะ
东园一点红，五条，二条。
เดี๋ยวไปดูกันว่าฟรีเกมเดียวนี้จะได้ถอนเลยหรือเปล่า
东园一点红，
โอ้โหไหลทีเดียวนะไม่ไหลต่อเลยไหวคู่มาอย่างนี้สุดแถวไปยังไงต่อหรือเปล่าและยังไหลต่อโอเคโอ้โหจบนะ
二条。
两倍
二条，
โอ้โหสุดแถว สุดแถวต่อไหมโอ้ยสุดแถว นี่ไง และยังไหลต่อ โอเค อย่างนี้นะ อย่างนี้ค่อยคุยกันรู้เรื่องหน่อยนะ มาจองเวนะ โอ้ยได้เงินรางวัล super mega มา784 บาท ไหลช็อตเดียวบวกมาเกือบพัน สุดท้าย และท้ายสุดจ้า จบไปเป็นที่เรียบร้อยนะ ได้มา 1,500 กับอีก51 บาท ถือว่าโอเคเลยนะสำหรับการปั่นเข้าฟรีเกม bet 10 บาทของเรานะ มาเดี๋ยวขออนุญาตขยับ bet เพิ่มไปที่ bet ยี่เลยละกัน
东园一点红，
โอ้ย bet ยี่ bet ยี่ไม่ไหลนะ ขออนุญาตไปที่ bet 30นะเพื่อนๆ bet ยี่ไม่ไหล bet ไหนไม่ไหลขยับหนีเลยนะ
五条，
โอเค แล้วก็เรียบร้อยปรับ bet เพิ่มปุ๊บเข้า โอ้ย big win ปั๊บนะ โอ้โห ได้มา625 บาทกับอีก50 สตางค์ จากทุนเติมแรกมา200 บาท ตอนนี้เราบวกมา 2,000 ละ
二条，
2,000 กว่าๆนะเพื่อนนะ
东园一点红，
ไหลต่อไหลดีรัวๆ
东园一点红，五条，东园一点红，
โอเค
二条，
โอเคอุ้ย
东园一点红，
และยังไหลต่อยังไงช็อตนี้ อุ้ยขาด scatter อีกหนึ่งตัวนะ ไก่อกว่าเราไปที่ bet 50กันเลยดีกว่า มีความรู้สึกว่าเหมือนมันกำลังจะเข้าแล้วนะ
东园一点红，
หูวาย วายอู้สุดแถวอย่างนี้ยังไง และยังไหลต่อหูโอเค
五条，
อุ้ย อะไรกันครับเนี่ยเพื่อนๆ ได้ไปเท่าไหร่ ได้ไปเท่าไหร่ โอ้ได้เงินรางวัล super mega มา 2,700 กับอีก30 บาทนะ ไหลนอกช็อตเดียวนะบวกมาเกือบ 3,000 โอ้โหยังไง จะไปต่อหรือจะพอแค่นี้ เอ้ย
东园一点红，
ครึ่งกลางๆนะ อุ้ย
红，
โอ้แล้วก็เรียบร้อย โอ้โห เมื่อกี้ไก่อกว่าไก่อกจะพอแล้วนะ เฮ้ย เกือบเลิกแล้วไหมล่ะ เกือบเลิกเล่นไปแล้วไหมล่ะเมื่อกี้ เข้าฟรีเกม bet 50นะ มาเดี๋ยวไปลุ้นกันว่าจะแตกหรือเปล่า
东园一点红，
bet 50
二条，
10倍，
สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะอยากจะเล่นตามไก่โอ๊กนะก็ไปดูกันได้ที่คอมเมนต์ใต้คลิปนะจ๊ะไก่โอ๊กปักหมุดไว้ให้แล้วนะกดเข้าไปที่ลิงก์กันได้เลย
五条，
โอเค โอ้ตอนนี้วาย
东园一点红，
แถวกลางเต็มไปหมดนะโอ้วายคู่ออกอีกคูณ10เขาให้ช็อตนี้ยังไง
五条，全中，
ต่อหรือเปล่าอุ้ย
二条，
แตกโหดนะวันนี้แตกโหดเหมือนโกรธใคร Mahjong Way 2โอ้โหได้เงินรางวัล super mega มา 7,600 กับอีก5 บาทเพื่อนๆ โอ้ช็อตเดียวบวกมา 7,000 กว่า เกินไปไหมอ่ะ
东园一点红，
โอเค สองหมุนสุดท้ายของเรา สุดท้ายอุ้ยส่งท้ายนะ
东园一点红，八筒，
โอ้โหและไหลยังไหลต่อนะ
五条。
โอเค โอเค very good ได้มาอีก 1,475 บาทนะช็อตส่งท้าย จบไปเป็นที่เรียบร้อยได้มา 9,400 กับอีก30 บาทเพื่อนๆเข้าฟรีเกมช็อตเดียวดอกเดียวนะบวกเกือบหมื่นโอ้ยพอเลิกพอสิจ้ารออะไรนะจากทุนเติมแรกมา200 บาทตอนนี้ได้มาอยู่ที่ 14,400 กับอีก 27 บาทนะ
碰乜鬼嘢啊？碰走晒我啲靚牌！
เกินคาดนะเพื่อนๆ Mahjong Way 2ของเราในวันนี้นะคะสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะเลือกไม่ได้ว่าจะเล่นเกมอะไรไก่อกแนะนำเลยนะวันนี้เกม Mahjong Way 2เส้นทาง Mahjong Way 2ของค่าย PG นะใครตามได้รีบๆไปตามกันเลยเด้อไก่อกชี้เป้าให้แล้วนะรีบๆไปกันเลยนะ
敢講我腳後喺度，問你驚未？
可以看到你的牌了哦。
จ๊ะ สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะอยากจะเล่นตามไก่โอ๊กนะไปดูกันได้ที่คอมเมนต์ใต้คลิปไก่โอ๊กปักหมุดไว้ให้แล้วกดเข้าไปที่ลิงก์กันได้เลยนะจ๊ะ
快一点吧，我等的花都谢了。
ที่คอมเมนต์ใต้คลิปนะก็จะมีทั้งทางเข้าเว็บแล้วก็กลุ่มอัปเดตเกมแตกในกลุ่มนะสมาชิกในกลุ่มก็จะมาอัปเดตเกมแตกกันตลอดเวลาเข้าไปดูเป็นแนวทางในการปั่นกันได้นะจ๊ะ
好歹让我吃一个嘛。
โอเควันนี้ก็ต้องขอบคุณสำหรับการรับชมนะเพื่อนๆคนไหนชมคลิปนี้แล้วถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ไก่โอ๊กกันด้วยเด้อสำหรับวันนี้ไก่โอ๊กขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ
新来的是。大家小心。